ท่ามกลางวิกฤตที่รุมเร้าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พระเอกเก้า จิรายุละอองมณีและครอบครัว ก็พร้อมยืนเคียงข้างและมอบความช่วยเหลือให้กับทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ในครั้งนี้ให้มากที่สุด ซึ่งล่าสุดก็ได้กระจายส่งกล่องปันสุข บรรจุของแน่นกล่อง เป็นข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมนมสำหรับน้องๆ โดยได้จัดส่งออกไปอีก ห้าร้อยสิบ กล่อง ทั่วประเทศ เพื่อหวังว่าของกินของใช้ในกล่องนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยและมอบเป็นพลังพร้อมส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่เดือดร้อนให้มีรอยยิ้มขึ้นมาบ้าง